นี่ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงของกะทิแล้วนะคะ เป็นอาหารเที่ยงเป็นบรันช์นะคะ ยังไม่ใช่อาหารเที่ยง ที่มา ที่นั่งลงนั่งลงอ่ะที่นั่งลงแล้วอ่ะ เชิญเลยค่ะ กะทิเขาก็กินแอลเซ่รสวานิลานะคะ3 4 12 บาทใส่ไปอีก2 อันค่ะ น้องน่าจะยังไม่อิ่มเพราะน้องตัวใหญ่ค่ะ อ้าวแก่แต่ยังมีไฟนะ ยังรับได้อยู่นะ เอาอีกอันหนึ่งค่ะ เราจะเป็นของแถม แล้วตอนเย็นก็กินไก่กันค่ะ อีกอันหนึงได้ไหมคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็รอกินข้าวเย็นเลยทีเดียว เก่งมากลูกไป